แม่รักหนูนะแม่ไม่ทิ้งหนูนะ เราจะอยู่ด้วยกันดูแลกันไปนะลูกรู้ไหมครับ รู้ไหมครับลูก
เธอปวดร้าวที่ข้างใน
สะอื้นสะอื้นสะอื้น สะอื้นโอ้โอ้สะอื้นทำนานเกินไปแล้วมั้งซึ้งเกินไปแล้วมั้ง ซึ้งนาน
แรกๆเข้ามาตาเขาจะแข็งมากเขาจะกลัวเพราะเขาไม่รู้จักเราใช่ไหมแต่พอได้สัมผัสแล้วเราทำกายภาพบำบัดให้เขาแล้วคุยกับเขาทุกวันบอกรักเขาทุกวันแล้วเขาทำให้เขาเนี่ยสัมผัสได้แล้วทีนี้ทำกายภาพบำบัดให้เขาเสร็จก็เลยแบบคุยกับเขาตามในคลิปนั่นแหละค่ะแล้วก็เขาก็เลยแบบทำจมูกและทำตาคออะไรออกมาเนี่ยค่ะ
อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้ ร้องออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการ
แม่กำลังเตรียมข้าวให้กับ วิเศษนะคะ น้องวิเศษเนี่ยมาอยู่กับแม่วันที่30กันยายนนะคะ แล้วก็น้องเดินไม่ได้ตั้งแต่เล็กแล้วนะคะน้องเป็นเห็น คนเลี้ยงคนเดิมบอกว่าน้องเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะแล้วเขามีความจำเป็นที่เลี้ยงน้องต่อไม่ได้นะคะเขาก็เลยส่งต่อให้แม่เกียงเลี้ยงต่อนะคะนี่ก็4 วันแล้วนะคะที่มาอยู่กับแม่นะคะ สะอื้นสะอื้นสะอื้น สะอื้นโอ้โอ้สะอื้นทำนานเกินไปแล้วมั้งซึ้งเกินไปแล้วมั้ง
แม่เกียงก็เลยตัดสินใจรับน้องมาวันที่30กันยามาส่งจากกรุงเทพมาส่งที่ขอนแก่น ทีเนี้ยน้องนี่ตัวแข็งมากก็คือแบบ เขาดูแลมา2 ปีแล้วที่นั่นที่เดิมดูแล2 ปีแล้วแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำกายภาพบำบัดให้น้องแล้วน้องก็ตัวแข็งแต่ขยับได้แค่คอและหัว ประมาณนี้ตาเหลือกไปเหลือกมาประมาณนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนี่ก็เลยทำกายภาพบำบัดให้น้องก็คุยกับน้องมาในคลิปนั่นแหละแล้วเขาก็แบบน้ำตาแบบคลอออกมาแล้วแบบว่าทำจมูกฟุบฟับฟุบฟับเหมือนแบบสะอื้นประมาณนี้ค่ะเขารับรู้เลยแรกๆเข้ามาตาเขาจะแข็งมากเขาจะกลัวเพราะเขาไม่รู้จักเราใช่ไหมแต่พอได้สัมผัสแล้วเราทำกายภาพบำบัดให้เขาแล้วคุยกับเขาทุกวันบอกรักเขาทุกวันแล้วเขาทำให้เขาเนี่ยสัมผัสได้แล้วทีนี้พอวันนั้นอ่ะทำกายภาพบำบัดให้เขาเสร็จก็เลยแบบ คุยกับเขาตามในคลิปนั่นแหละค่ะแล้วก็เขาก็เลยแบบทำจมูกและทำตาคออะไรออกมาเนี่ยค่ะหัวใจคือแบบมันสุดแล้วอะค่ะเพราะว่าพี่เลี้ยงแมวพิการตอนนี้อยู่3 ตัวนะคะขอบคุณครับแม่ที่รับผมมาดูแลประมาณนี้ค่ะพูดเริ่มตาก็จะไหลขอบคุณครับที่แบบรับผมมาดูแลที่แบบว่าดูแลผมอย่างดีประมาณเนี้ยค่ะคือแบบพี่รู้ว่าพี่ดูแลน้องอย่างดีมากๆเลยแบบ นี่คือกำลังใจที่สูงสุดของพี่เลยนะที่จาก FC หลายๆท่าน คุยกับพี่เนี่ย แบบกำลังใจมากๆเลยคือพวกนี่แหละเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่กับพี่เช่นกันเพราะว่าทุกคนให้กำลังใจพี่แล้วก็ให้กำลังใจน้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขารักน้องมากดีใจมากๆ
ทุกทุกคนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้
ตอนแรกๆทั้งมือทั้งเท้านี่งอมาแบบนี้เห็นไหมไม่งอแล้วนะคะทำงอลงก็ไม่ลงแล้วนะคะตอนแรกเท้านี่งอเลยนะคะ ตอนนี้พอแม่เกียงทำกายภาพบำบัดบ่อยๆเนี่ย แบออกเห็นไหมคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าแบออกแล้วเห็นไหม ตอนนี้กางออกได้แล้วนะคะ เห็นไหมเริ่มนิ่มแล้วนะคะ
เธอบอกฉันว่าไม่มีใครเข้าใจหรอก ไอ้ความช้ำชอบที่เธอต้องเจอ แต่เธอรู้บ้างไหมไม่ว่าใครใครก็ต้องเคยน้ำตาล้นเธอ แม้จะดูว่าเขาเลิศเลอแค่ไหนก็ตาม จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมาเธอร้องไห้